สิ่งที่หวังก็สมดังตั้งใจ และทางจะไกล
วันนี้เราพบกันอีกครั้งหนึ่งเป็นตอนที่2ทบทวนคราวที่แล้วเราคุยเรื่องอะไรบ้างดู เราเริ่มต้นพูดถึงปัญหาและอุปสรรคในการทำงานมาเริ่มตั้งแต่การหายอดนะยากยอดตกลูกค้าหายากนะครับหาสมาชิกก็ยิ่งยากกว่า downline ที่มีอยู่ก็หด นะครับ downline ที่ยังทำก็ไม่ค่อยโตเริ่มมีปัญหาเรื่องรายได้บางคนก็ไม่รู้จะไปไหนเลยอยู่ไปวันๆแบบแก่นๆเป็นไหม เป็นไหม ถ้าอาการหนึ่งอาการใดในสิ่งเหล่านี้ จะปล่อยไว้ไม่ได้ถ้าขืนปล่อยไว้มันจะเป็นสนิมเหล็กกัดกินไปเรื่อยๆแล้วนี่คือต้นเหตุแห่งความล้มเหลวในการทำธุรกิจ วันนี้มาคุยต่อแล้วครับนักธุรกิจ Giffarine กับงานที่ต้องทำ ทบทวนนะครับต่อไปนี้ทำครบหรือไม่ ถ้าทำไม่ครบอย่างหนึ่งอย่างใดนั่นคือต้นเหตุอย่างหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหา ข้อที่1สร้างฐานจำนวนลูกค้าให้เป็นที่รู้จัก ยังทำอยู่ไหม ผมใช้คำว่าสร้างฐานจำนวนลูกค้าไม่ได้แปลว่าจำนวนคนที่ซื้อเราแล้วแต่เราสร้างฐานให้คนรู้จักเรามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเอ่ยชื่อเราแล้วอ๋อ อ๋อนึกออกไหม อ๋อ อ๋อไม่ใช่อู อ๋ออ๋อนี่ใช้ได้ยังอ๋อเขาทำ Giffarine แล้วแกใช้เปล่าเปล่า ไม่เป็นไรขออย่างเดียวให้เขาอ๋อ อ๋อ ถ้าคุณเป็นคนทำธุรกิจเครือข่ายต้องให้คนรู้จักเราเยอะๆยิ่งกับสมัครเป็นนักการเมืองอีกแต่เขารู้จักเราในฐานะของนัก ธุรกิจ โอเคสร้างฐานจำนวนลูกค้าเป็นที่รู้จักอันที่สองแนะนำจูงใจให้มีการใช้สินค้าทันทีที่มีโอกาส ทันทีที่มีโอกาส ใช่ไหม มีคนทักผมโอ๊ยทำอะไรมาผอมโอกาสมายัง มาแล้วบางมื้อไม่กินได้ก็ดีแต่คนเคยกินน่ะมันโหย ดังนั้นต้องหาอะไรกินที่มันไม่มีแคลอรี่เอ้ยแกเคยได้ยินคำนี้ไหมว่าพลังงาน1แคลอรี่ไม่เท่ากับ1แคลอรี่เห็นไหม มันมีเรื่องคุยไหม มีก็เรื่องคุยเอ้ยหน้าตาไปทำอะไรมานะหน้าตาดีดีมันพูดมา ใช่ไหม ทำไม ก็บอกว่าก็ไม่มีอะไรก็ดูแลบ้างแล้วก็ถามมันดูแลไงผมก็แกล้งสะดิ้งไม่บอกบ้างอะไรบ้างใช่ไหมถึงเวลาปั๊บคนเรามันมีเรื่องคุยเนี่ยมันพาไปเรื่องสินค้าได้ทั้งนั้น จริงป่ะ เพราะสินค้าทั้งหมดอยู่ในชีวิตประจำวันเพราะฉะนั้นแนะนำให้รู้จักหรือจูงใจให้ใช้สินค้า ติดตามให้มีการซื้อซ้ำ ยังทำอยู่ไหม ติดตามให้มีการซื้อซ้ำพัฒนาให้มีการซื้อเพิ่มตรงนี้ยาก เข้าใจไหม การขายเนี่ยมันมีขายซ้ำกับขายเพิ่ม แตกต่างกันยังไง ขายเพิ่มหมายความว่า เราประเมินดูแล้วคนเนี้ย สมมุติเขาอาบน้ำเขาใช้เจลอาบน้ำนะ ยังไงสักเราคำนวณดูแล้วถ้าเดือนหนึ่งใช้ทั้งบ้านเนี่ย เขาต้องใช้3ขวด ต้องใช้3ขวดแต่ทุกวันนี้ซื้อเราทีละขวดทีละขวดทีละขวดแสดงว่าอีก2ขวดซื้ออย่างอื่นอยู่ใช่ไม่ใช่ โอกาสมาไหม ทำอย่างไรให้เพิ่มจาก1ขวดเป็น2ขวดเขาเรียกขายเพิ่ม เขาเรียกขายเพิ่ม นะครับ อีกแบบหนึ่งในเชิงการนำเสนอเขาเรียกขายข้าม ขายข้ามไปหมายความว่าอะไรนอกเหนือจากสินค้าที่เขาใช้ประจำของเราแล้วยังมีตัวอื่นๆตัวหนึ่งตัวใดที่มีโอกาสใช้เพิ่มหรือไม่ อย่างนี้เป็นต้น เชิญชวนให้สมัครเป็นสมาชิก จังหวะที่จะชวนให้สมัครเป็นสมาชิกจังหวะไหน ให้แบ่งคนออกเป็นประเภทง่ายๆอย่างนี้ ให้สังเกตว่าถ้าเขารู้จักธุรกิจเครือข่ายอยู่แล้วบางทีเราไม่ต้องเรียกร้อง เขาจะถามเองอยู่แล้วว่าทำยังไงฉันจะได้สิทธิพิเศษเพิ่มขึ้นเขาถามเองอยู่แล้วสังเกตไหมแต่จะมีอยู่กลุ่มหนึ่ง ถ้าเราไม่เอ่ยปากไม่มีทางเลยแล้วมีความรู้สึกว่าอย่ามายุ่งกับฉันเรื่องสมาชิกไม่เอาฉันซื้อเธอใช้เธอซื้อในนามเธอเธอจะเอาคอมอะไรฉันไม่สนแต่ขอให้ฉันได้ของมาในราคาพิเศษฉันพอใจแล้วมีไหมประเภทนี้มีไหม มีไม่น้อยด้วยดังนั้นถ้าเราเจอคนอย่างนี้แต่เราเห็นว่าเขามีศักยภาพนี่เขาซื้อผ่านเรามันก็ได้แค่ตัวเขาแต่ถ้าเขาทำเองมันจะได้ network หรือเครือข่ายเขาอีกเยอะแยะยอดจะมาอีกเยอะเลยเราทำยังไง วันดีที่คืนดีที่เขาซื้อเราถึงหลักที่ขึ้นตำแหน่งเมื่อไหร่เช่นตำแหน่งที่1คือตำแหน่ง diamond 1 diamond ไงสุดท้ายคืออะไร Bronze Star ใช่ไหม ถ้าเขาซื้อตำแหน่ง Bronze Star ในมูลค่าเงินเท่าไหร่ 1,500 เราบอกโอ้โหพี่ซื้องวดนี้ 1,800 เสียดายนะ เพราะพี่น่าจะได้ส่วนลดอีก 10% ถามว่าคนโลกนี้ส่วนใหญ่จะงกไหม งกพอบอกได้อีก 10% เขาจะหูผึ่งไหม ใช่ไหมหูผึ่งหางชี้ใช่ไหม หูผึ่ง อ้าวทำไมอ่ะอ้าวก็พี่ไม่ได้สมัครไงถ้าพี่สมัครนะพี่ซื้อ 1,500 เนี่ยมันจะมีตำแหน่งขึ้นมาตำแหน่งที่ตำแหน่งพี่อย่าไปสนใจมันก็ได้แต่ตำแหน่งขั้นเนี้ยขั้นที่1เนี่ยพี่จะได้ส่วนลดเพิ่มจาก25ที่ซื้อในนามหนูเนี่ยเพิ่มมาอีก 10% ถ้าคนฟังแบบนี้ถ้าคุณเป็นเขาคุณจะตอบเขาว่าไง คุณจะถามว่าไงต่อ ฮะ ต้องทำยังไงบ้างนึกออกไหมครับก็สมัครไม่มีปัญหาอะไรเลยชุดใบสมัครชุดสมัครเนี่ย180ชุดสมัครก็180ก็เอาอย่างนี้ละกันถ้าจะสมัครตอนนี้180ก็ถือว่าเคลียร์อยู่ใน 10% เนี่ยถือว่าเราออกให้ได้ไหมออกให้ได้ไหม ได้ไหมเพราะอะไรครับ ถ้าเขาซื้อ 1,800 10% 1,800 เท่าไหร่ครับ180อยู่แล้วนี่ไงนึกออกไหม เข้าใจไหมครับ การซื้อครั้งนี้เขาสมัครครั้งแรกเขาได้คอมไหมยัง ได้ยัง ยังใครได้ เรา ยังจะงกเอาไว้ไหมไอ้180เนี่ยถามคำ จะงกเอาไว้ไหม หรือเอาทุนตรงนี้ไปซื้อชุดสมัครให้เขา นึกออกไหมฮะก็เราได้อยู่แล้วใช่ไหมถ้ารู้จักคิดแบบนักธุรกิจ มันไม่มีอะไรได้มาเปล่าๆนะใช่ไหม เราก็เอาชุดตรงนี้โดยไม่ต้องลงทุนเราเองก็เงินเขาอะละเพียงแต่เราจ่ายไปก่อนชื่อชุดสมัคร180ให้เขาเขาก็ปลื้ม2เด้ง1ได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้2ค่าชุดสมัครตั้ง180เป็นหนี้บุญคุณกูอีก พูดได้อีกทั้งชาติที่สมัครเนี่ยวันไหนวันดีคืนดีขึ้นประดับเข็นพาราไดซ์จำวันนั้นได้ไหม ถ้าไม่มีกูแล้วก็นึกออกไหมเข้าใจไหมครับมันเป็นทำไมครับมันเกิดการผูกพันไหม ผูกพัน แล้วความผูกพันตรงนี้มันจะทำให้ทีมงานเราเข้มแข็งต่อไปติดต่อกันไปเล็กๆน้อยๆ อย่างกให้มันมาก ใจต้องเหมือนทะเลหน่อยไม่ใช่เค็ม แต่ใหญ่แต่กว้างเคลียร์ไหมครับนะ เลือกสรรผู้ที่จะเข้ามาร่วมธุรกิจอ้าวสังเกตทำไมแตกต่างจากการเชิญชวนให้สมัครเป็นสมาชิก ก็ทุกคนเป็นสมาชิกก็คือผู้ร่วมคนทำธุรกิจไม่ใช่เหรอ ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผมไม่แนะนำให้ชวนคนทุกคนที่สมัครเป็นสมาชิกมาร่วมธุรกิจ งงไหม คัดได้ก็ต้องคัดหน่อย เช่น คนบางคนเนี่ยสมัครเป็นสมาชิกทันทีที่เป็นกับเรา เสร็จแล้วนิสัยเป็นไงครับติดการพนัน นึกออกไหมครับติดการพนันไม่พอเสือกเป็นยูฟันด้วย นะ ติดกันมาหรือไม่ขี้หลีนึกออกไหมขี้หลีจะขี้หลีไหม ที่รู้จักขี้หลีอ๋อหน้าอย่างนี้ไม่คงไม่มีใครหลีนะ แต่คือนิสัยไม่ค่อยดีอะ ระหว่างเอามาแล้วเป็นภาระไม่ชวนดีกว่าไหมดีไม่ดีมาถึงวงเราแตกนึกออกไหมวงเราแตกดังนั้นถ้าเลือกได้เลือกแต่ต้นๆแล้วให้ทีมงานมันเข้มแข็งเขาเรียกว่าการสร้างทีมงานเชิงคุณภาพไม่ใช่เชิงปริมาณ เป็นโค้ช วันนี้ เราต้องฝึกตัวเองเป็นโค้ช โค้ชเพื่อให้คำปรึกษา ให้คำแนะนำ และร่วม ลงไปเล่นด้วยในบางเกม โค้ชไม่ใช่ครู เราไม่ได้เหนือกว่าเขาไปมากมายขนาดไหนหรอกบางทีการศึกษาเราต่ำกว่าเขาด้วยซ้ำไปแต่เรามีประสบการณ์ภาคสนามมากกว่าเขา เราแลกเปลี่ยนกันได้เป็นโค้ชหลายครั้งพอเป็นโค้ชเขาในบางเรื่องบางสถานการณ์เขาเป็นโค้ชเราก็ได้ คนเป็นโค้ชที่จะสอนคนอื่นได้มันมี2สถานการณ์ ในทางวิชาการเขามีการว่า training หรือสอน มันมีสอนก็คือสอนคนในงาน กับสอนคนนอกงานคือสอนคนในห้องเรียน สอนคนในห้องเรียนเป็นหน้าที่ของบริษัท มักจะส่งคนไปสอนพวกเราเป็นประจำอยู่แล้วนึกออกไหมครับรวบรวมมาแต่สอนคนในงานต้องเราเท่านั้น คนอื่นช่วยไม่ได้เพราะมันลงไปในรายละเอียดเยอะเหลือเกิน เข้าใจไหมครับดังนั้นคือบทบาทหน้าที่ของการเป็นผู้ให้คำปรึกษาเวลามีปัญหาปรึกษาได้ สุดท้ายครับคิดและทำธุรกิจแบบผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการข้างล่างผมอ่านให้ฟังคิดและทำธุรกิจ Giffarine แบบผู้ประกอบการไม่ใช่คนทำเครือข่ายธรรมดาธรรมดาไม่ใช่เราทำธุรกิจ เราเสมือนหนึ่งเปิดธุรกิจขึ้นมาธุรกิจหนึ่ง อันประกอบไปด้วยการบริหารทรัพยากร เครื่องมือเครื่องไม้อุปกรณ์เงินลงทุนเบื้องต้นที่ซื้อสินค้ามาส่งแล้วต้องบริหารจัดการโดยลูกค้าทั้งหมดโดยมีบริษัท นี่บริษัทเป็นผู้ผลิตส่งสินค้าให้เรา กระจายสินค้าไปให้เราให้ใกล้ที่สุดเพื่อความสะดวกกับเราเรามีหน้าที่ส่งสินค้ารับสินค้าแล้วก็ไปจำหน่ายและก็บริหารธุรกิจจึงมีต้นทุนมีการบริหารจัดการมีค่าใช้จ่ายและที่สำคัญก็คือมีรายเหลือ ทำแล้วต้องเหลือเพื่อกำไร ต่อเดี๋ยวไม่จบอีก ปัญหาและอุปสรรคที่ทำให้ไม่ประสบความสำเร็จเอาละมานั่งเคาะกันดูละ วันนี้หลายๆคนทำธุรกิจแล้วไม่ประสบความสำเร็จเกิดจากอะไรบ้าง ผมเท่าที่วิเคราะห์กันแล้วจะเกิดจากนี้หนึ่ง เราเองก็ยังทุ่มใจไม่เต็มร้อย นี่ถามตรงๆหน่อยได้ไหม ได้ไหม วันนี้เปิดใจกันเลยนะเปิดใจ สำหรับข้อนี้ คำว่าเต็มร้อยนี่สุดจิตสุดใจเลยนะ สุดจิตสุดใจเลยนะเหมือนรักลูกล่ะเหมือนรักลูกนึกออกไหมคุณรักลูกนี่สุดใจสุดใจไหม เอางี้แล้วกัน วันนี้คุณยอมรับไหมว่าบางทีเราก็ยังไม่เต็มร้อย เป็นไหม ใครคิดว่ายอมรับตรงนี้ยกมือครับ ใครคิดว่าตัวเองเต็มร้อยครับยกมือครับมี เรามาดูเพื่อจะแก้ปัญหา เต็มร้อยกับไม่เต็มร้อยมีผลแตกต่างกันยังไง เต็มร้อยเนี่ย มันจะไม่มีเงื่อนไข ทำอะไรไม่มีเงื่อนไขแต่พอไม่เต็มร้อยมันจะมีคำว่ามัง มันจะมองบางอย่างแทนที่จะเป็นโอกาสก็มองเป็นปัญหา เขาจะเอาเลอนึกออกไหม สินค้าก็ขายยากนะ ตื่นมาคนอื่นเขาออกไปหาเรานั่งหาว แล้วก็ถามตัวเองว่ามันสายแล้วจะไปดีไม่ไปอะไรทำนองนี้นึกออกไหม ทั้งหมดนี้เขาเรียกว่าอุปสรรคทางความคิด แปลว่าอะไรรู้ไหมยังไม่ได้ลงมือเลยมันเกิดขึ้นแล้ว เกิดตั้งแต่อยู่บนเตียงนึกออกไหมครับ ปัญหาที่2แนวทางในการทำงานของพวกเราไม่ชัดเจน ผมยืนยันว่าแนวทางในการทำงานของพวกเราผมใช้คำว่าพวกเราเพราะว่ามันจะมีแนวทางหลักของมันอยู่อันนึง แต่แต่ละคนจะต้องมีแนวทางส่วนตัวของตัวเองไหม เหมือนกันไหม ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันต่างคนต่างก็นิสัยต่างคนต่างสไตล์ต่างคนต่างสิ่งแวดล้อมวิธีหรือแนวทางไม่เหมือน แต่มันไม่ชัด ที่มันเหมือนก็ตรงที่ว่ามันไม่ชัดไม่ชัดยังไงเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ปัญหาที่3ผมค้นพบว่าเราไม่แม่นในตัวสินค้า แค่ไม่แม่นในตัวสินค้าผมบอกตะกี้ว่าเราไม่ได้เป็นนักขายเราเป็นที่ปรึกษาการขาย ในขณะที่คุณไม่รู้จักสินค้าดีพอคุณจะเป็นที่ปรึกษาเขาได้ยังไง จริงปะ เข้าใจไหมครับ คุณจะแนะนำอะไรก็เอางี้ได้กับคุณดูรายการทีวีวันนี้สังเกตเห็นว่ามีพวกดาราหนุ่มๆมาทำสอนทำอาหาร คุณเห็นไหม คุณดูแล้วคุณเชื่อเขาไหม ไม่เชื่อจริงไหมมาเทียบกับเอาใครนะแม่ช้อยนางลำเอาใครอะหมึกแดงอย่างเงี้ย แตกต่างไหม แตกต่าง แล้วกูเห็นหนุ่มๆเลยดารามาเต็มเลยนะมาทำอาหารมาปรุงแล้วยิ่งมีทีวีดิจิตอลคุณเปิดไปเนี่ยไม่รู้จะทำรายการอะไรก็มาสอนทำอาหาร แค่นี้ก็ไม่เชื่อละดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าตัวสินค้าไม่แม่น คำพูดของเรามันไม่มีน้ำหนัก ดูต่อครับการเข้าหาอย่างกล้ากล้ากลัวกลัวยังเป็นอยู่ไหม ยังเป็นไหม เป็นจะสังเกตไหมครับเราจะไม่กลัวกับคนที่เคยไปหาแล้ว ใช่ไม่ใช่ แต่เราจะกล้ากล้ากลัวกลัวกับ คนใหม่ๆ การอยู่กับความเคยชินเนี่ยมันดี ดีเพราะมันรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงไหม แต่เรามักจะเสียโอกาสอยู่บ่อยๆไอ้ตรงที่เราไม่กล้าเนี่ย เรามักจะเสียโอกาสอยู่บ่อยๆตรงที่เราไม่กล้า แล้วหลายครั้งพอเวลาผ่านไปแล้วโอ้โหลายนี้เป็นดาวลายคนนั้นรู้งี้นึกออกไหม แล้วมานั่งเสียดายทีหลัง ถามว่าพอไปถึงเขาไล่มาตายไหม มีไหมพอบอกคุณทำ Giffarine เอาปืนไล่ยิงมีไหม ไม่มี ต่อให้เขาว่าเราอะไรเราก็ไม่เป็นไรใช่ไม่ใช่ อย่าเสียโอกาสบางทีเราก็กล้ากล้ากลัวกลัว ถ้าเราเอาชนะข้อนี้ไม่ได้ ลำบากนะ บางครั้งก็ยังอายที่จะไปพูดไปจาเป็นไหม อาย เขารู้จักกันนะสนิทกันแล้วจู่ๆไปพูดเรื่องกิฟฟาเลยเอ่ยปากก็จะออกมาทำงานที่ไหนทำอะไรอยู่ ทำเครือข่ายอ่ะ ทำเครือข่ายยังทียังก็ยังอายเป็นไหม เป็นกับคนบางคนไหม กับคนไม่รู้จักบางทีเราก็กล้าที่จะพูดกับเพื่อนเราบางคนเรากล้าพูดไหม นึกออกไหมครับนี่ไง เรายังขาดความภาคภูมิใจในธุรกิจที่เราทำอยู่